พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทอดพระเนตรโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติและทรงเปิดวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรจังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดนิเวศธรรมประวัติอำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเพื่อทอดพระเนตรโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติและทรงเปิดวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร ในโอกาสนี้เจ้าคุณพระสินีนาถพิลาสกัลยาณีโดยเสด็จในการนี้ด้วย เมื่อประทับเรือยนต์พระที่นั่งถึงยังท่าเทียบเรือหน้าวัดนิเวศธรรมประวัตินายภานุแย้มศรีผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาคุณหญิงกัลยาโสพลพนิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการรักษาราชการแทนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนายเด่นชัยศรีจุลหาสผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพลเทเจริญชัยหินเทาแม่ทัพภาคที่1พลตำรวจโทอัมพลบัวรับพรผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค1พร้อมด้วยข้าราชการและประชาชนชาวจังหวัดพระนครศรีอยุธยาและจังหวัดใกล้เคียงเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพระอุโบสถวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารทรงวางพวงมาลัยทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธนฤมลธรรมโมภาสพระประธานพระอุโบสถที่พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าประดิษฐวรการทรงออกแบบให้มีพุทธลักษณะคล้ายสามัญชนผสมผสานกันระหว่างศิลปะแบบประเพณีนิยมกับศิลปะแบบตะวันตก บริเวณฐานชุกชีมีลักษณะเหมือนที่ตั้งไม้กางเขนของโบสถ์คริสต์ ฝาผนังโบสถ์ด้านหน้าพระประธานมีพระบรมสาธิสลักษณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวประดิษฐ์ด้วยกระจกสีสวยงามวัดนิเวศธรรมประวัติเป็นพระอารามหลวงชั้นเอกชนิดราชวรวิหารสังกัดคณะสงฆ์ธรรมยุติกนิกายตั้งอยู่บนเกาะกลางแม่น้ำเจ้าพระยาตรงข้ามพระราชวังบางปะอินพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างวัดแห่งนี้ขึ้นเมื่อปี 2421 ใช้เป็นสถานที่ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินแปรพระราชฐานไปประทับณพระราชวังบางปะอิน พระอุโบสถและอาคารประกอบต่างๆมีลักษณะทางสถาปัตยกรรมแบบโกธิกตามที่แผ่นศิลาภายในพระอุโบสถได้จารึกไว้ว่าประสงค์ที่จะบูชาพระพุทธศาสนาด้วยของแปลกประหลาดและเพื่อให้ประชาราษฎร์ทั้งปวงชมเล่นเป็นของแปลก ต่อจากนั้นทรงพระดำเนินไปยังพิพิธภัณฑ์วัดนิเวศธรรมประวัติ ทอดพระเนตรพระพุทธรูปโบราณ ศาสนวัตถุและสิ่งของสำคัญที่เก็บรวบรวมไว้ จะแสดงให้ประชาชนทั่วไปได้ศึกษาประวัติศาสตร์ความเป็นมา ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งพิพิธภัณฑ์วัดนิเวศธรรมประวัติขึ้นเมื่อปี 2533 มีอาคารจัดแสดง 3 อาคารได้แก่ อาคารพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว อาคารพิพิธภัณฑ์ตำหนักสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ และอาคารพิพิธภัณฑ์ตาลปัตรหอกลอง จากนั้นทอดพระเนตรอาคารพิพิธภัณฑ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวขณะดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้พระราชทานพระดำริให้ดำเนินโครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติราชวรวิหารในโอกาสพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงครองสิริราชสมบัติครบ 60 ปีและในโอกาสสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษา 5 รอบปีพุทธศักราช 2555 ในการดำเนินงานได้ยึดรูปแบบและแผนผังเดิมของมิสเตอร์ยูกิงแกรซีที่ออกแบบไว้ภายใต้แนวคิดหลัก 3 ประการคืออนุรักษ์ฟื้นฟูศิลปะสถาปัตยกรรมและภูมิทัศน์อนุรักษ์และส่งเสริมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมสอดคล้องในพื้นที่พระราชวังและกำหนดแนวกิจกรรมให้เหมาะสมกับความเป็นศาสนสถานที่ตั้งอยู่ใกล้พระราชวัง จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรการจัดแสดงตาลปัตรณอาคารพิพิธภัณฑ์ตาลปัตรหอกลองภายในได้จัดแสดงตาลปัตรและพัดรองซึ่งเป็นของถวายเป็นพุทธบูชาและที่ระลึกในโอกาสสำคัญต่างๆตั้งแต่รัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 เป็นต้นมาและจัดแสดงพัดรองที่ระลึกของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ถวายแด่พระราชาคณะในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินมาทรง พระราชกรณียกิจณวัดนิเวศธรรมประวัติเมื่อครั้งดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารรวมถึงพัดรองฝีพระหัตถ์ของสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากรมพระยานริศรานุวัติวงศ์ที่ทรงออกแบบและทรงเขียนตาลปัตรพัดรองสำหรับใช้ในโอกาสสำคัญต่างๆตาลปัตรหรือพัดของพระสงฆ์เป็นเครื่องสำหรับพระภิกษุถือบังหน้าในพิธีกรรมเช่นในเวลาให้ศีลและแสดงธรรมโดยในยุคแรกนั้นทำด้วยใบตาลต่อมาได้วัฒนาการตามยุคสมัยซึ่งทำขึ้นจากโครงเหล็กหุ้มด้วยผ้าชนิดต่างๆส่วนพัดรองคือชื่อเรียกเฉพาะพัดที่ทำขึ้นเป็นที่ระลึกในงานพระราชพิธีสำคัญและงานบุญต่างๆ ต่อจากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธีณอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรระหว่างสองข้างทางที่เสด็จพระราชดำเนินมีประชาชนเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทอย่างเนืองแน่น ทั้งนี้เมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเพื่อทรงทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาณวัดนิเวศธรรมประวัติอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบันเป็นจำนวนถึง6ครั้ง จากนั้นประทับรถไฟฟ้าพระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระพลาพิธีณอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรในการนี้ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศบูชาพระพุทธนวราชบพิตรทรงกราบทรงศีลและทรงเปิดอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรซึ่งทางวัดนิเวศธรรมประวัติสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติกระทรวงศึกษาธิการและกรมศิลปากรจัดตั้งขึ้นเมื่อครั้งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเจริญพระชนมพรรษา 60 พรรษาเมื่อปีพุทธศักราช 2555 โดยเปิดการเรียนการสอนครั้งแรกปีการศึกษา 2559 เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาที่เป็นพระภิกษุสามเณรมีโอกาสได้ศึกษาต่อและเป็นการขยายโอกาสด้านอาชีวศึกษาให้กับพระภิกษุสามเณรให้มีสมรรถนะและทักษะวิชาชีพในการปฏิสังขรณ์วัดวาอาราม โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้มีจิตศรัทธาบริจาคเงินสมทบทุนภัตตาหารกลางวันและการอาพาธของนักเรียนสามเณร ปัจจุบันวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณรเปิดสอนหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพปวช ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูงปวส และหลักสูตรวิชาชีพระยะสั้นใน6สาขาวิชาประกอบด้วยสาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศสาขาวิชาช่างยนต์สาขาวิชาเทคนิคอุตสาหกรรมสาขาวิชาคอมพิวเตอร์เกมส์และแอนิเมชันและสาขาวิชาเครื่องกล มีพระภิกษุและสามเณรนักเรียนจำนวน109รูปโดยร่วมมือกับสถานศึกษาและสถานประกอบการที่หลากหลายเพื่อแลกเปลี่ยนบุคลากรและองค์ความรู้ในการพัฒนา พระภิกษุสามเณรนักเรียนให้มีความเชี่ยวชาญและก้าวทันกับเทคโนโลยีที่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาควบคู่ไปกับศาสนทายาทที่ดีมีศีลมีธรรมดังอัตลักษณ์ของวิทยาลัยความรู้ดีทักษะเด่นเน้นคุณธรรมดำรงพระพุทธศาสนา โอกาสนี้ทรงปลูกต้นจันทร์ไว้เป็นที่ระลึก ซึ่งเป็นพันไม้โบราณควรค่าแก่การอนุรักษ์ จากนั้นทรงพระดำเนินไปทอดพระเนตรนิทรรศการภายในอาคารวิทยาลัยเสริมทักษะพระภิกษุสามเณร จะแสดงนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานพระบรมราชูปถัมภ์แก่โครงการอนุรักษ์และพัฒนาวัดนิเวศธรรมประวัติและการพัฒนาระบบการศึกษาของพระภิกษุและสามเณร พระราชทานพระบรมราโชบายด้านการศึกษา 4 ด้านได้แก่ การมีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม มีงานทำ มีอาชีพ และเป็นพลเมืองที่ดี เทศกาลความเป็นมาของวิทยาลัย การจัดการเรียนการสอนใน 6 สาขา ซึ่งสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ได้น้อมนำพระบรมราโชบายมาประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับสามเณรนักเรียนนักศึกษา อาทิคอมพิวเตอร์เกมและแอนิเมชันที่เน้นการเรียนการสอนเกี่ยวกับการสร้างสื่อแอนิเมชันในรูปแบบต่างๆ ได้แก่ภาพยนตร์โฆษณาและการ์ตูนแอนิเมชันซึ่งสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับงานด้านคอมพิวเตอร์กราฟิกต่างๆ มีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยและเพียงพอต่อจำนวนสามเณรนักเรียนนักศึกษา